ทีมนี้ค่ะมานะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยี Big Data ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยอยากจะเป็น Application ให้คำปรึกษาค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตสำหรับกลุ่มพนักงานที่ทำงานในโรงงานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วพบกับกลุ่ม RELATIONFLIP ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากทีมที่ชื่อว่า RELATIONFLIP หรือภายใต้โปรเจกต์ที่ชื่อว่า PARKJAI นะคะ ก็เป็นนวัตกรรมในเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตของกลุ่มพี่น้องสายโรงงานนะคะ เสียงแต่สั้นไปหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ก็ในส่วนของตัว PARKJAI ค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำว่ามันเป็น Line OA นะคะ ที่เอาไว้ดูแลในเรื่องของสุขภาพใจของกลุ่มพี่น้อง สายโรงงานโดยเฉพาะนะคะ แต่ถ้าถามว่า ก่อนหน้านี้เราทำอะไรมาก่อนด้วยประสบการณ์ของเราค่ะ เราทำในส่วนของโปรแกรมที่ชื่อว่า RELATIONFLIP RELATIONFLIP เองทำในส่วนของตัวโปรแกรมที่ดูแลสุขภาพใจ แต่ว่าเป็นกลุ่มของหนุ่มสาวออฟฟิศวัยโรงงาน กลุ่มหนุ่มสาวออฟฟิศเป็นหลักนะคะในส่วนของตรงนี้ คราวนี้เนี่ยเราดูแลมาประมาณ 30 กว่าองค์กร นะคะในตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมา คราวนี้เราเห็น gap ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในส่วนของตรงนี้ก็คือ เรามองว่าด้วย solution ต่างๆ ด้วยความเป็น Application ด้วยความเป็น solution อะไรต่างๆ ที่ RELATIONFLIP เองอะค่ะเคยดูแลกลุ่มที่เป็น white collar กลุ่มหนุ่มสาวออฟฟิศคราวนี้มันไม่สามารถมาใช้กับกลุ่มที่เป็นพนักงาน สายการผลิตหรือหนุ่มสาวโรงงานได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีที่เขาคุ้นเคยกับในเรื่องของตรงนี้ก็คือ Line OA เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่า Line OA เป็นอะไรที่แบบเข้าถึงง่ายสะดวก แล้วก็เขามีความ คุ้นเคยในการเข้าใช้งานถูกไหมคะในส่วนของตรงนี้เราก็เลยพัฒนาในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆ ทั้งในแง่ของ ให้มันเลือกวันเวลาได้สะดวก เลือกหัวข้อในการปรึกษาเลือกภาษาที่เขาสามารถรับบริการปรึกษาภาษาเหนือภาษากลางภาษาใต้ภาษาอีสานนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็โอเคนี่จะเป็นหน้าตาในส่วนของตัว Presentation นะคะ ถัดมาต้องขอขอบคุณโครงการนี้ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราได้รับทุนสนับสนุนจากทางซินหับ แล้วก็ทางสสสสำนัก 6 ที่แล้วก็partner ที่สำคัญของโครงการนี้ก็คือมี 12 ที่นะคะที่มา เป็นบริษัทที่เขามีในส่วนของกลุ่ม พนักงานสายโรงงานมาร่วมกัน test และ implement ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความ success ของโครงการนี้ หลังจากนั้นมาดูในส่วนของผลของการ testing ค่ะ นี่คือสถิติที่น่าสนใจ คือ ถึงแม้ว่าจะเป็นภายใต้ระยะเวลาประมาณเดือนถึงเดือนกว่าๆในส่วนตรงนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าตัวเลขไอ้บนสุดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปหมด มันไม่ใช่แค่เรื่องลอตเตอรี่เอามาโชว์กันเฉยๆแต่มันคือนอกความจนเครียด กินเหล้าตอนนี้มันกลายเป็นจนเครียดซึมเศร้าไปหมดแล้ว ถูกไหมคะ850 ครั้งค่ะกับการที่ test ในระยะเวลาประมาณเดือนถึง2เดือนกว่าๆและมีพี่น้องในส่วนของกลุ่มสายโรงงานมา test ทั้งหมด 434 คนซึ่งถือว่าสูงมากและถ้าปัจจุบันตอนนี้ถ้ายังไม่ปิดโครงการก็ยังจะมีพี่น้องหนุ่มสาวโรงงานมาขอรับคำปรึกษาอยู่กับคุณหมอและก็นักจิตวิทยานะคะในส่วนของตรงนี้ค่ะ สถิติค่ะความน่าสนใจของมันคือจากแต่เดิมคือเราทำในส่วนของตัวที่เป็น หนุ่มสาวออฟฟิศมาก่อนปัญหาจะคนละอย่างกันจะคนละ character และคราวนี้ปัญหาที่เราน่าสนใจค่ะก็คือจะเป็นลักษณะของซึมเศร้าเครียดจากการทำงานสัมพันธภาพในครอบครัวหนี้สินและแน่นอนค่ะเรื่องของสารเสพติดการหวยการพนันนี่ก็คือเป็นแคมเปญหนึ่งที่เราพยายามสื่อสารอยู่ภายในตัวนี้ค่ะว่าเพราะอะไรเราถึงแบบเอารูปลอตเตอรี่ขึ้นมาเพราะส่วนหนึ่งคือแน่นอนค่ะทุกคนจน ถูกไหมคะจนมากด้วยในส่วนของแบบ มันเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นมันไม่เหมือนกับปัญหาของหนุ่มสาวออฟฟิศคือเครียดถามว่าเครียดไหมเครียดแต่ถามว่าแบบ เครียดแต่ก็ยังมีรายได้อะแต่นี่เครียดแล้วแบบจนด้วยแล้วคือมันหลายอย่างนะคะ <laughs> ถูกป่ะคะ อ่ะโอเคในส่วนของตรงนี้ค่ะก็ข้อ1ค่ะจากสถิติที่ผ่านมานะคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันคือโรคซึมเศร้าเนาะจาก400กว่าเคส800กว่าเคส400กว่าคนนะคะข้อ1เนี่ย สถิติที่เราสำรวจมานะคะในการรับบริการปรึกษาเป็นโรคซึมเศร้าซะส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อันที่2ค่ะเป็นเรื่องของการเงินหนี้สินนอกระบบส่วนหนึ่งแล้วก็อันที่3ค่ะปัญหาเรื่องการพนันเสพติดการพนันในที่นี้ก็คือหวยลอตเตอรี่นี่แหละคือพอไม่พอใช้มันก็เลยมารุมมาตุ้มไปกันหมดในส่วนของตรงนี้มันเลยพัวพันไปกันหมดจนกลายเป็นโรคซึมเศร้านั่นเองนะคะ โอเค แต่พอมาเจาะในเรื่องของความเป็นซึมเศร้าจนเครียดซึมเศร้าคราวนี้เรามาดู คนที่เป็นซึมเศร้าระดับสูงเนี่ยอยู่ที่72คนจาก400กว่าคนคราวนี้ระดับกลางเนี่ยค่อนข้างจะกองไปอยู่ในระดับกลาง293คนแล้วก็ต่อมาค่ะอยู่ในระดับที่เป็นโอเคอยู่ใน moderate โดยทั่วๆไปสามารถ ใช้ชีวิตได้นะคะจะเป็นประมาณนี้ ก็ success case ละกันในส่วนของตรงนี้ค่ะ จาก12โรงงานที่เราดูแล ไปตลอดระยะเวลา2เดือนก็คือมี7โรงงานที่ไปต่อกับเราในส่วนของตัวโปรเจกต์นี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นประมาณ 50-60% ในส่วนของตรงนี้นะคะที่สนใจแล้วก็อยากจะไปต่อ ข้อดีค่ะในส่วนของตอนนี้เห็นว่าในเรื่องของการ สุขภาพจิตมันไม่ใช่แค่ทางเลือกและมันเป็นข้อบังคับที่เกิดขึ้นที่ว่าอาจจะต้องมีการทดสอบมีในเรื่องของการประเมินแบบจริงจังมากขึ้นในอะไรประมาณนี้ค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็เรามีฐานปัจจุบันค่ะในแง่ของโซเชียลแล้วก็expansion เราก็มีฐานข้อมูลประมาณ 60,000 กว่าแห่ง เรามองว่าอีกประมาณสัก 4-5 ปีเราอยากจะกระจายในเรื่องของการประเมินทำในเรื่องของประเมิน แล้วก็ดูแลองค์กรต่างๆประมาณ 5,000 ที่นะคะในส่วนตรงนี้ อันนี้คือทีมนักพัฒนานะคะ แล้วก็มีทีมทาง mental health แล้วก็ตัววีเองที่ดูในเรื่องของทาง business ในเรื่องของการต่อยอดในอนาคตเราคงจะพยายามที่จะขยายให้มันไปได้ในหลากหลายองค์กรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากได้รับการประชาสัมพันธ์จากทางสสสในเรื่องของการชวนให้องค์กรต่างๆ เข้ามา ร่วม ประชาสัมพันธ์ให้บริษัทต่างๆ เข้ามาร่วมในการทำประเมินในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาในระบบต่างๆ ให้มันมีความเสถียรหรือ รองรับจำนวนคนได้มากกว่านี้นะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ ก็โดยรวมน่าจะประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
โอเคจบ โอเคค่ะ เชิญท่าน commentator เลยค่ะ เริ่มจากท่านไหนดีคะ ค่ะเรียนเชิญท่านผอค่ะดรหลงเชิญ
อ๋อ พอดีพี่แอนไม่เห็น business model อะค่ะว่าเราจะ
โอเค
approach ใครอะไรยังไงเราจะขายของอย่างไรอะค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้เอาแต่แบบจะเอาทุนสสส <laughs> ค่ะ
คือหลักๆค่ะ เราคงต้องยืนได้ด้วยตนเองอยู่ด้วยในระดับหนึ่งก็คือการนำเสนอเป็นรูปแบบของ B2B ค่ะ B2B ในที่นี้ก็คือขายเป็นแพ็กเกจอะค่ะให้กับทางบริษัทต่างๆ คืออาจจะเหมารายหัวคล้ายๆประกันกลุ่มอะค่ะ จะเป็นลักษณะประมาณนั้นหัวละ100กว่าบาทต่อปีเราเหมาทั้งองค์กรนะคะแล้วก็เอาไว้ดูแลสุขภาพจิตพนักงานในองค์กรของเขา แต่ว่าก็จะคือเน้นจับกลุ่มที่เป็นกลุ่มพี่น้องหนุ่มสาวโรงงานโดยเฉพาะค่ะ
B2B หมายความว่าเราทำเป็น direct
Business to business ขาย
ไม่เราจะ direct เราจะขายยังไง คือเราจะไป approach go to market strategy ของเราคืออะไร คือเราจะเข้าไป approach B2B ได้อย่างไร เพราะว่า application ที่เป็นเรื่องของตัว depression เนี่ยมีเยอะพอสมควรนะคะแล้วอันนี้เราเจาะกลุ่มโรงงาน ทีนี้มันก็ต้องออกแบบเพื่อให้คนที่ทำงานใน factory ใน environment เนี่ยเขาสามารถทำได้จริงเนาะแล้วก็ทำแล้วก็เข้าใจง่าย พี่แอนก็เลยสนใจว่าเราจะ approach เขาได้อย่างไรอะค่ะพอดี
Approach ง่ายที่สุดก็คือทำในเรื่องของอย่างที่หน้าสไลด์เมื่อสักครู่นี้ค่ะ มันจะมีในส่วนหนึ่งที่ในเรื่องของการทำแบบประเมิน สุขภาพจิตปูพรมทั้งองค์กรเลยอะค่ะ อันนี้เราทำให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย คือเราทำให้อยู่แล้ว แล้วองค์กรเองก็ได้ผลลัพธ์ออกมาที่เป็น action ที่เห็นได้อย่างเป็นรูปธรรม ขออนุญาตใช้คำใหม่ เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะคะ ว่าเขาจะไป action อะไรยังไงต่อในส่วนของตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ ว่าจะไปปรึกษาหรือจะไปจัดกิจกรรมหรืออะไรยังไงต่อประมาณนี้ค่ะ
แต่อะไรเป็น unique proposition ของเราอย่างที่พี่แอนพูดแล้วว่าไอ้ตัว Application แบบนี้มันมีค่อนข้างเยอะอะไรที่เป็นทำให้เราเนี่ยนอกเหนือไปจากคนอื่น
ก็คือจริงๆอ่ะ Application อ่ะมันมีเยอะมากในท้องตลาดมึงไม่เถียงเลยในส่วนของตรงนี้ แต่ในเรื่องของความใช้ง่าย ความเข้าใจในเรื่องของการใช้ การเจาะกลุ่มอะค่ะภาษาในการสื่อสารที่อยู่ในนั้น อันนั้นอะคือตัวดึงดูดที่ทำให้ตัว Line OA อันเนี้ยสามารถตอบโจทย์แล้วมีคนเข้ามาใช้ประมาณ 800 กว่าคนภายในระยะเวลา 2 เดือนกว่าๆนั่นคือความง่ายที่เกิดขึ้นจริงๆเขาไม่ได้ต้องการความซับซ้อน แต่เขาต้องการความเข้าถึง approach นักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ได้เร็วอันนั้นมันคือสิ่งที่ตอบโจทย์เขาได้ค่ะ คือการมนุษย์คือสัตว์สังคมยังไงก็คือการได้คุยกับคนก็คือสิ่งที่เขา happy ที่สุดค่ะ
ครับฟังแล้วยังไม่ค่อย คือพนักงานคุณจะเอาแอปไอ้นี้ไปขายเนี่ยเรียกว่า Line OA ก็แล้วแต่เพื่อจะทำให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นเนี่ย
Line OA ค่ะ
คำถามคือพนักงานโรงงานเนี่ยมันมี replacement ที่หาได้ง่ายมาก ทำไมนายจ้างต้องแคร์ด้วย คุณไม่มีความสุขก็ลาออกไป ผมก็จ้างคนใหม่มีพร้อมจะคนจะแทนที่คุณเสมอ นี่ผมคิดแบบ business นะ นะฮะทำไมเขาต้องแคร์แต่ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศซึ่งหาคนทดแทนยากเนี่ยเขาจะอยาก keep งั้นถ้าจะเอา business model เดิมที่ไปทำกับออฟฟิศมาทำกับโรงงานเนี่ยอาจจะไม่ฟิตนะครับ อันที่สองเนี่ยถ้ามันไม่ฟิตจะแก้ยังไงอะนะครับอาจจะเอาก็ต้องหากลับไปถามไอ้พวกโรงงาน แล้วก็ลองลูกค้าคือโรงงานเป็น B2B ใช่ไหมเขาแคร์อะไรเขาแคร์ Data หรือแคร์ความรู้สึกอะไรจากพนักงานโรงงาน ที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยถ้าคุณจะลาออกไปใช่ไหมว่า เช่นเวลาเข้างานไหม หรือพวกโรงงานเขาจะแคร์พวก ISO พวก standard อย่างเงี้ยอะไรที่มันจะไป reflect ให้โรงงานเนี่ยได้ภาพลักษณ์ของการที่เขาได้มาตรฐาน และจะได้ขายของได้ง่ายขึ้น มีเครดิตง่ายขึ้นอย่างเงี้ยเราลองคิดจากมุมนี้ดูครับ
ให้ตอบไหมคะ
อ๋อก็ได้ครับ
<laughs> โอเค โอเคค่ะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ คือ อย่างโรงงานหนึ่งในเนี้ยใน list ตรงเนี้ยเขามีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า sizing เขาประมาณ 9,000 กว่าคน 9,000 กว่าคนหนุ่มสาวออฟฟิศเนี่ยมีประมาณ 10%แต่อีก 80%น่ะพูดง่ายๆว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือฐานเป็นกลุ่มที่เป็นสายการผลิตซะเป็นส่วนใหญ่พอเป็นสายการผลิตส่วนใหญ่ปุ๊บถ้าสมมติว่าโรงงานข้างๆขึ้น ค่าแรง 5 บาท ไปแล้วค่ะเขาย้าย <laughs> พี่น้องโรงงานพร้อมกันย้ายพอย้ายปุ๊บทางนี้ผลิตต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้เลยในวันนั้นอันนี้คือความอ่อนไหวที่มันเกิดขึ้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาจำเป็นจะต้องแบบรักษาหรือแคร์คนงานเพราะกว่าจะเอาเข้ามาได้ <laughs> ต้องดูแลรักษาอีกอะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้น
อันนี้ถามนิดนึงค่ะ เป็น AI หรือเป็น manual ค่ะเวลาแชทตอบ
มัน อ๋อเป็น manual ค่ะเป็นนักจิตวิทยามาตอบค่ะกับจิตแพทย์ค่ะมาตอบมาให้การปรึกษา
เลยอย่างนี้หมายความว่าเรามี standby หรือมีช่วงเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมีช่วงเวลาที่ติดต่อได้อ๋อเอาแล้วอย่างนี้เรื่องนักจิตแพทย์อะค่ะ
มีช่วงเวลาให้เลือกใช่ค่ะ 24 ชั่วโมง
เรา compensate นักจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยายังไงคะ
นักจิตวิทยาที่มาให้ใช่ไหมคะก็ให้เป็นแบบเป็นเคสหรือเป็นอะไรไปอันนี้ภายใต้โครงการนี้2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จ่ายไปเป็น per case ไปค่ะ
อ๋อเป็นเคส by case ไปเหมือนแบบ consult เป็นชั่วโมงเป็นอะไรอย่างนี้ไปถูกป่ะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้
สนใจเอา AI มาทำ pre-screening ไหมคะ หรือเคยดูแล้วแล้วตัดสินใจไม่ใช้เพราะเหตุผลไหนคะ
จริงๆจริงๆเคยสนใจในเรื่องของถ้า pre-screen นะได้แต่ถ้าเป็นในแง่ของการโต้ตอบให้การปรึกษาเลยจริงๆอะมนุษย์ยังเป็นสัตว์สังคมที่อยากจะคุยกับมนุษย์อยู่ยังมีความเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะ ถ้า pre-screen นะได้
อยากให้ อยากให้ไปดูเรื่อง new language model ของ AI นิดนึง ตอนนี้หลายอย่าง เวลาตอบเนี่ยคล้ายกับมนุษย์ค่อนข้างมาก และอาจจะสามารถใช้งานได้ หลากหลายมากขึ้นค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเรื่อง healthcare ละกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ตรงๆเลยคือตอบตรงๆ
อืม
หรือเป็นการ pre-suggestion ขึ้นมาเพื่อให้ healthcare professional adjust นิดหน่อยทำให้ workload มันค่อนข้างน้อยลง หรือเราสามารถใช้คนที่ อาจจะไม่ได้ต้อง qualify สูงขนาดนั้น คือเป็น pre-suggestion ของ template ในการตอบ ซึ่งพวกเนี้ยเทคโนโลยีเหล่านี้คนเริ่มเอามาใช้ค่อนข้างเยอะด้วย language model ใหม่ ที่ทำให้ ทำงานง่ายขึ้นละกันค่ะ หรืออาจจะใช้เวลาน้อยลง หรือสามารถ standardize ของ result ได้และ tracking implementation ได้ค่อนข้างดีอันนี้เพิ่งบังเอิญเพิ่งเห็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งของตุรกีใช้มา ก็เลยคิดว่าความจริงภาษาไทยก็ปรับได้นะคะ ลองศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงคิดว่าน่าจะขยายได้เยอะค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ผมคิดว่ามันน่าสนใจนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เรื่อง ปัญหาสุขภาพจิต ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยกำลัง ประสบปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกนะครับจิตแพทย์ของเราหรือผู้ที่จะให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับวันนี้เนี่ยตัวโครงการตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันตอบโจทย์ของกลุ่มเป้าหมายก็คือ คนในโรงงานเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่เลยแล้วก็คนกลุ่มนี้แหละนะมีปัญหาสุขภาพจิตมากกว่ากลุ่มอื่นนะครับทีนี้ ตัวที่จะตอบโจทย์ตรงนี้วันนี้ผมคิดว่า ทางสสสเองความจริงวันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผอ.พงศักดิ์ยังอยู่ไหมผอ.สำนัก6นะครับซึ่ง
สำนักแปดสำนักแปด
สำนัก 8 นะซึ่งทำเกี่ยวกับสุขภาวะคนในองค์กรนะฮะ
Workplace Happy Workplace
Happy Workplace ซึ่งสามารถที่จะน่าจะใช้เครื่องมือตัวนี้ ไปประสานกับ
องค์กร
สมาคมไปประสานกับ องค์กรต่างๆรวมกับขณะนี้เนี่ยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเองก็มารับทุนส่วนหนึ่งไปจากสำนัก8นะเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ ของกระทรวงแรงงานได้เข้าใจบริบทว่าพนักงานเนี่ยจะต้องได้รับการคุ้มครองจากสวัสดิการคุ้มครองแรงงานอย่างไร และก็จะ ไปประสานกับเจ้าของโรงงานเพื่อที่จะทำให้สุขภาพของพนักงานเนี่ยมีความ
อืม
สุขมากขึ้น ซึ่ง ตัวที่คุณจะต้องขายนี่คือขายบอกว่า ถ้าพนักงานมีความสุขไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ว่ากายหรือจิต productivity หรือผลผลิตเนี่ยจะได้มากขึ้นและคนก็จะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นการลดคอสลดสิ่งต่างๆของโรงงานเนี่ย
ใช่
ทำได้อย่างดี ผมดีใจนะว่า บริษัทที่คนไปได้ทดลอง โปรโตไทป์พวกนี้เนี่ย เขาก็รับที่จะเดินต่อ ทีนี้กำลังมองว่าถ้า สิ่งที่คนไปทำเนี่ยโดยมากก็เป็น โรงงานขนาดใหญ่ ก็ลองดูว่าโรงงานขนาดที่พนักงานสัก
SME
SME เนี่ยจะเข้าไปยังไงนะจะเข้าผ่านกระทรวงอุตสาหกรรมหรือเปล่า ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมที่ SME ก็มารับทุนจากทางสำนัก 8 เหมือนกัน ซึ่งความจริงในตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวลองคุยหลังไมค์กับผอ.พงศักดิ์ดู อาจจะเชื่อมอะไรได้เยอะแยะ แล้วท่านก็อยากจะซื้อในสิ่งเหล่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ผอ.พงศักดิ์อยู่ไหมตรงนี้
อ๋อ
อ๋อครับไม่
ผอ. มงศักดิ์
นะท่านอาจจะออนไลน์อยู่ไม่นั่นอยากจะให้ท่านลองคุยดู เดี๋ยวไปหลังไมค์แล้วกัน
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
จริงๆ อันนี้ต่อยอดไปเลยก็ได้ครับ คือจริงข้อดีของ
ค่ะ
RELATIONFLIP คือการ tracking data เนาะ 800 กว่าคนได้ลองใช้ตัว Application นี้ใน Line OA ทีเนี้ยจริงๆ Data ที่มันได้ในปัจจุบันมันจะเป็นเชิงว่ามีใครใช้ไปแล้วบ้างเท่าไหร่ Demographic เป็นใคร Psycho อาจจะรู้ว่าปัญหาที่เขาอยู่ในโรงงานคืออะไรบ้าง สิ่งที่อาจจะ track เพิ่มเติมอะครับคือหลังจากใช้ Product มากกว่า ได้คุยแล้วดีขึ้นในแง่ไหนบ้าง จาก 800 คนดีขึ้นเป็นกี่คน productivity ดีขึ้นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่ามันจะเป็นเชิงการต่อยอดให้องค์กรอื่นๆนำไปใช้ได้มากขึ้น แล้วมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรสมาคมคนโรงงานมีแอปตัวเนี้ยจับต้องได้ในเชิงประสิทธิภาพมากขึ้นได้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ครับผม
โอเค ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณทีม RELATIONFLIP มาก ๆ เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง Application ที่น่าสนใจนะคะ